สำหรับหลายๆคนที่แบบว่าสอบมาหลายสนามมากแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าสอบไม่ได้สักทีหรือว่ามีชื่อแล้วเรียกไม่ถึงสักทีอ่ะ ก็จะเอาความคิดเก่าๆที่บอกว่าเออปีที่แล้วเราสอบไม่ได้ปีนี้ฉันจะได้ไหมหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยอยากให้ตัดเหล่านั้นทิ้งให้คิดว่าอดีตก็คืออดีตเราแก้ไขไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่เราจะเอาไปคิดถึงเรื่องอดีตแล้วเอามากำหนดอนาคตของเราอนาคตของเราเราก็กำหนดได้ตั้งแต่วันนี้และสิ่งที่จะกำหนดอนาคตเราได้มันคือสิ่งที่เราจะทำในวันนี้ไม่ใช่สิ่งที่มันผ่านมาแล้วที่คุณสอบไม่ผ่าน หรือว่าคุณแบบเคยผิดพลาดหรือว่าสอบกี่รอบก็ไม่ติดหรือสอบกี่ทีก็ไม่มีชื่ออย่างเงี้ยมันคือสิ่งที่มันผ่านมาแล้วซึ่งมันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วแต่ว่าสิ่งที่จะกำหนดอนาคตเราได้ก็คือเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะคะและถ้าจะเป็นไปได้นะคะให้คุณมองถึงอนาคตตัวเองเข้าไว้แล้วมันจะนำคุณอะไปสู่ทิศทางเป้าหมายนั้นเมื่อเราคิดถึงอนาคตว่าเฮ้ยฉันจะได้รับราชการแน่นอนปีนี้รอบนี้ฉันได้แน่นอนอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะนำไปสู่การกระทำของเราก็คือว่าเฮ้ยเราได้ปีนี้นะแสดงว่าเราก็ต้องกระตือรือร้นที่จะใส่ใจว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรล่ะถึงเราถึงจะได้เราต้องไปติวใช่ไหมเราต้องอ่านหนังสือใช่ไหมเราต้องทบทวนใช่ไหมเฮ้ยเราแม่นหรือยังตอบตัวเองให้ได้ว่าฉันมีศักยภาพมากพอที่จะไปอยู่จุดนั้นได้แล้วใช่ไหมสิ่งเหล่านี้ มันคือสิ่งที่จะกำหนดอนาคตเราได้ดีที่สุด อย่าไปเอาสิ่งที่เป็นอดีตความผิดพลาดความล้มเหลวหรือความไม่สำเร็จของอดีต มากำหนดอนาคตของเราเพราะถ้าเราย้อนกลับไปคิดถึงเรื่องนั้นอะเรื่องความล้มเหลวเรื่องสอบไม่ติดเรื่องสอบไม่ได้แล้วคุณคิดว่าอนาคตของคุณมันจะไปถึงการสอบได้หรือไปถึงเป้าหมายการรับราชการของเราได้ไหมมันไม่ได้เพราะว่าเราคิดกลับย้อนกลับไปสู่ความที่มันล้มเหลวหรือความผิดพลาดมา มันเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะดีได้กว่าเดิมอะนะยกเว้นแต่ว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่เราก็เริ่มเริ่มทำได้เลยแล้วก็สิ่งที่เราคิดถึงอนาคตมันเป็นเรื่องดีมันก็จะนำเราไปสู่ทิศทางที่ดีได้อย่างแน่นอน